อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน YouTube ช่องของเรานะครับในวันที่โอ้โหเราคงต้องมานั่งคุยกันแล้วก็หาทางออกสำหรับทีมรักของเราปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่โอ้โห สื่ออังกฤษเนี่ยมั่นใจเลยนะครับว่าถึงขนาดใช้คำว่าแคมป์แตกได้เลยนะครับแต่ผมมั่นใจว่ามันยังไม่ถึงกับแตกแต่มันร้าวอันนี้เรื่องจริงแน่นอนนะครับหลังจากที่ราล์ฟ รังนิกเข้ามาคุมทีมนะครับหลายคนก็ตั้งความหวังไว้สูงนะอาจจะเป็นเรื่องยาหอมที่สื่อมวลชนก็พยายามบอกว่าโหนี่มันคือปรมาจารย์ Gegenpressing มันคือการที่ได้โค้ชมาแก้ไขการวิ่งน้อยของ ลูกทีมโอเลกุน่าโซชาเก่าได้อย่างแน่นอนและคนคนนี้ก็คือหนึ่งในไอดอลของทูเคิลไอดอลของเยอร์เกนคล็อป แล้วก็ยูเลนนาวเกลสมันของบาเยิร์นมิวนิกยาหอมต่างๆมันออกมาเต็มไปหมด วาดฝันว่ารังนิกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแมนยูต้องเปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือทุกคนต้องวิ่งเข้าใส่กระแทกกระทันเหมือนทูเคิลเหมือนเป๊ปเหมือนคล็อป สุดท้ายมา ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด นะครับซึ่งผมเองเนี่ย ตัวเองเคยไปเจอกับรังนิกที่ไลป์ซิกนะครับแล้วก็บรรยายบุนเดสลีกาเยอรมันมาหนึ่งปีเต็มๆที่เขาคุมทีม แอร์เบไลป์ซิกและผลงานดีแต่เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังว่าการที่เป็นผู้จัดการทีมนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เอานักเตะลงไปวางแผนจึ๊กจักจึ๊กจักแล้วมันก็จะทำตามเราเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนเวลาเราเล่นเกม PlayStation หรือว่า FIFA นั่นเองแต่ทำไมปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงอยู่เต็มไปหมดไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับใน TikTok นะฮะเราได้ทำเรื่องของการเปิดเผยรายชื่อจากสื่อมวลชนอังกฤษนะฮะว่ามันจะมีห้าคน นะครับที่เป็นแก๊งที่แบบว่าซี้กับคริสเตียโนโรนัลโดมากที่สุดนะฮะก็คือทางฝั่งของบรูโน่ แฟร์นันเดส เดียโก้ ดาโลไอ้สองคนนี้โปรตุเกสแล้วก็เตเลสรวมถึงเฟร็ดนะครับซึ่งสองอีกสองคนเนี่ยเป็นบราซิลแล้วก็พูดภาษาโปรตุเกสเช่นเดียวกันนะฮะแก๊งนี้ก็จะไปไหนด้วยกันซี้กัน นะครับลงโซเชียลมีเดียด้วยกันลูกเฟร็ดนี่ได้กอดกับคริสเตียโนโรนัลโดบ่อยมากนะฮะทีนี้ฮะมันก็จะมี สามคนที่โดนเปิดเผยรายชื่อมานะครับเมื่อวานผมพูดใน TikTok อยากจะย้อนกลับไปดูก็ไปดูได้ใน TikTok ของป๊อปวีระพล search หาชื่อผมใน Google ก็ได้ นะทีนี้วันนี้ผมจะมาขยายความใน YouTube ครับว่า มันเป็นจริงแค่ไหนไอ้ห้าคนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องแน่นอนกับแก๊งที่ซี้กันทีนี้ฮะมันจะมีอีกสามรายชื่อนะครับที่ออกมาโดนแฉว่าสามคนนี้ตั้งคำถามกับ ซี อาร์ เซเว่น กับบทบาทของเขาที่มันใช้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า undroppable คือโดนถอดออกไม่ได้โดน drop เป็นตัวสำรองไม่ได้ นะครับสามคนนี้มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ เมสันกรีนวูดแล้วก็เอดิสันคาวานี่ นะครับ ใน TikTok เนี่ยผมแค่พูดชื่อหลายคนบอกโอ้โหเอาอีกแล้วเดอะซันเมืองไทยออกมาพูดอีกแล้วมันแค่ สองถึงสาม นาทีมันไม่สามารถที่จะขยายความได้วันนี้ผมมาพูดใน YouTube นะว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับคืออย่างนี้ บางทีที่นำเสนอไปเนี่ยมันมาจากสื่ออังกฤษมันไม่ได้มาจากความคิดเห็นของผมนะฮะแต่ว่าอ่าเนี่ยผมจะพูดในมุมผมนะครับไอ้สามคนที่สื่อมวลชนอย่าง Daily Mail เล่นมาเนี่ย แม็กไกวร์เนี่ยผมไม่ผมไม่เชื่อนะครับผมมั่นใจว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่ไม่สามารถตั้งคำถามกับคริสเตียโนโรนัลโดได้เพราะตัวเขาเองก็มีชนักติดหลังตัวเขาเองยังเล่นไม่ดีเลย นะครับถึงขนาดว่าแฟนบอลเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฟิลโจนเล่นดีกว่าอีกในเกมล่าสุดที่ลงสนามที่มันหายไปเป็นปีแต่ฟิลโจนเล่นดีจริงๆครับจริงๆผมค่อนข้างชอบ คู่เซนเตอร์ในเกมที่เจอวูฟมากนะครับคือเป็นเซนเตอร์แบ็กอะยูไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องทำอะไรเกินหน้าที่นะครับคือเล่นป้องกันให้ดีขึ้นเกมนิดหน่อยพอแล้วนะครับวารานเนี่ยนะครับ ผมชอบหลายหลายจังหวะที่เขาเช็คล้ำหน้าวารานเด้งขึ้นมาแล้วกองหน้าวูฟไปแล้วโดนจับล้ำหน้าเขารู้ทั้งรู้ว่ากองหน้าวูฟอ่ะมันล้ำหน้าแน่นอนแต่สิ่งที่เขาไม่ได้ทำแม็กไกวร์ก็คือเขาไม่ได้ยืน ชูมือแล้วหยุดเล่นไง วารานนี่คือวิ่งตามจนกว่าเสียงนกหวีดมันจะมา ซึ่งมันมีกองหลังหลายคนที่เป็นอดีตนักฟุตบอลบ่นเยอะว่าแม็กไกวร์เนี่ยชอบยืนเช็คล้ำหน้าเสร็จแล้วแบบนิ่งมั่นใจมากว่าเช็คล้ำหน้า ได้สำเร็จแล้วสุดท้ายนกหวีดไม่มาก็อาจจะพลาดนะครับแต่ตัวนี้ผมก็เข้าใจว่าแม็กไกวร์เป็นกองหลังที่เช็คล้ำหน้าเก่ง นะครับทีเนี้ย เขาโดนวิจารณ์เยอะ โดยเฉพาะในปีนี้ นะครับซึ่งมันก็อาจจะให้ความเป็นธรรมเขาได้ด้วยว่าในเกมที่เขาโดนด่ามากที่สุดคือนัดที่เจอเลสเตอร์ที่เลี้ยงบอลพลาดใช่ไหมครับเป็นจุดที่แมนยูแพ้ สี่สอง แล้วหลังจากนั้นก็แพ้ลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ แพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ เนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาโดนเข็น ความฟิตไม่ดีไม่พร้อมแล้วก็โดนเข็นโดนโอเล่เข็นมานะครับทีเนี้ย เมื่อแม็กไกวร์ยังโดนแฟนแมนยูด่าเลยผมมั่นใจว่าเขาไม่ไปตั้งคำถามถึงคริสเตียโนโรนัลโดเพราะฉะนั้นสามรายชื่อตรงนี้ผมตัดทิ้งไปนะครับรายชื่อที่สองครับเมสันกรีนวูดอันนี้ผมเห็นด้วย เหตุผลเพราะว่า เด็กอะทั้งแรดฟอร์ดกรีนวูด แม้กระทั่งซานโชเองมันก็อาจจะมีคำถามในใจเหมือนกันแหละว่า ก็ต้องกระพริบตาข้างหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอา team sheet มาประกาศรายชื่อวันนี้สิบเอ็ดตัวจริงใครจะได้ลงบ้างหนึ่งในนั้นมันมีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอเด็กพวกนี้มันรู้ว่าถึงแม้วันนี้โดจะ ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด นัดที่แล้วหายไปเลยไม่วิ่งด้วยเขาก็ได้ลงสนาม มันมันอยู่ในหัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชื่อชื่อเมสันกรีนวูดที่สงสัยในฐานะของโรนัลโดอ่ะไม่ใช่เรื่องแปลกคนที่สามเอดิสันคาวานี่ ผมเห็นข้อความหลายคนนะครับส่งเข้ามาหาผมใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ว่าไม่เชื่อเรื่องคาวานี่เพราะคาวานี่เป็นคน professional มาก ครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่อว่าคาวานี่สงสัยในสถานะของโรนัลโดว่าแตะต้องไม่ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะแต่ถ้าเรามาลองมาคำนวณจริงๆแล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเหตุผลเพราะว่า คาวานี่เองก็เป็นสุดยอดนักฟุตบอล การที่เขาไม่ได้ลงนานๆนะครับนักเตะมันมีคำถามอยู่แล้ว ว่า จริงๆมันก็ระดับใกล้ๆกันแหละโดกับคาวานี่อายุก็สูสีกัน ก่อนที่โดจะมาคาวานี่เป็นตัวหลักของโอเลกุนนาโซชาด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วพอคริสเตียโนมาปุ๊บเขา กลายเป็นสำรองหลายนัด มันก็ตั้งคำถามได้นะครับ อย่างเช่นล่าสุดที่ผมทำไปใน TikTok ก็คือกรีนวูดโดนถอดออก โอ้โหแฟนบอลแมนยูโหกระหน่ำเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ย เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ คือเลือกที่จะถอดดาวรุ่งออก เก็บผู้อาวุโสสองคนไว้ก็คือคาวานี่กับโรนัลโดข้างหน้า แต่กลับกลายโดนเป็นแฟนแมนยูโหใส่ เพราะวันนั้นกรีนวูดเล่นดี ถูกไหมฮะ นั่นคือสาเหตุครับ ทีเนี้ย ทำไมปีศาจแดงถึงไม่สามารถเล่น pressing ได้ในแบบที่ แมนซิตี้ทำเมื่อคืนนี้เชลซีบีบใส่สเปอร์อย่างรุนแรงและก็ได้ประตูลูกแรกนะครับ คำตอบสั้นๆเลยก็คือ ให้เวลาการรังนิกน้อยเกินไปครับ และนักเตะแมนยูไม่เอา นะครับโอเลกุน่าโซชามีเวลาสามปีในการทำทีมของเขา นี่คือทีมของเขาครับ นักเตะองค์ประกอบทุกอย่างมันเหมาะกับ สี่ สอง สาม หนึ่ง คือปีกมันเยอะแรดฟอร์ดซานโชกรีนวูดยังมีมาซิยาวอีกลินลินการ์ดไอ้พวกนี้มันเป็นปีกด้วยกันทั้งสิ้นใช้ความเร็ว ชอบดวลตัวต่อตัว แต่ในระบบของรังนิกมันใช้ระบบครับ ใช้ระบบหมุน แล้วจำได้ไหมยุค diamond ของทีมชาติอังกฤษที่ไม่มีปีกซ้ายอ่ะสโก คาลิกเอ้ยสโกแลมพาร์ดเจอราร์ดเนี่ยมันยังเล่นกันไม่ได้นักเตะอังกฤษ ไอ คิว ไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเล่นไปหมุนไปหมุนไปเล่นไปหมุนไปเล่นไปหมุนไปเล่นไปหมุนไป มันก็ต้องใช้ความเข้าใจค่อนข้างสูง ซึ่งใช้ระยะเวลาแค่สองเดือนเนี่ยมันไม่มีทางทำได้มันไม่ใช่ดีดนิ้วแล้วแบบทำได้นะมันยากครับ นะครับทีนี้กองกลางเราก็ต้องยอมรับว่า จนมาถึงนาทีเนี้ยเฟร็ดกับแม็กโทมิเนคงไปไม่ได้ไกลกว่านี้แล้วนี่ผมก็ต้องยอมรับทั้งที่ผมก็ชอบเขาทั้งคู่นะครับก่อนนี้ในยุคของโอเล่สองคนนี้ก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าณฤดูกาลนี้มันเห็นได้ชัดว่า มันมีจุดอ่อนนะครับ เฟร็ด ตัดบอลแดนบนได้ดีแต่จ่ายบอลไม่ได้ หนักกว่ากองเต้ แม็กโทมิเน่ชัดเจนว่าเขาเป็นกองหน้ามาก่อนเขายิงประตูคมมากไอ้ลูกศรที่ยิงจังหวะเบอร์ลี่แบบเนี้ยเขาทำได้เก่งมาก แต่เขาไม่มีความเป็นกองกลางธรรมชาติก็คือเขาไม่เคยถอยลงมาเป็นรับตัวเดียวอย่างนี้ นะตัวเนี้ยดีแคนไลท์ทำได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันทำได้ไมเคิลคาริกทำได้ดีแม็กโทมิเน่ไม่ใช่กลางแบบ natural นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงมีข่าวกับดีแคนไลท์ทุกปี ตอนนี้ก็ล่าสุดก็มีข่าวกับรูเบนเนเวสเพราะว่าเนเวสถูกกว่า สามสิบห้า สี่สิบ ล้านยูโร สามสิบ สี่สิบ ล้านปอนด์ก็สามารถซื้อมาแก้ไขสถานการณ์ได้เร็วดีแคนไลท์มันเอาร้อยล้านไงไม่แปดสิบจริงเวสต์แฮมมันก็ไม่ปล่อยหรอกนะครับทีนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับเขาไม่เขาไม่ใช่เป็นเซียนในการไล่บอลเข้าใจปะคือคำว่าไล่บอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิ่งเข้าไปหากองหลังนะครับคุณผู้ชมครับมันต้อง คือคือวิ่ง step เป็นน่ะดูง่ายๆก็คือกาเบรียลเชซุสเป็นคนที่บีบกองหลังได้เก่งมากอย่างเช่นเวลาสมมติโกโกมาส่งมาให้กองหลังใช่ไหมครับเราต้องคิดไว้อยู่แล้วว่าไอ้กองหลังคนนี้มันจะได้บอลพอจ่ายมาครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณวิ่งเข้าไปกดมันเลยวิ่งเข้าไปกดทางขวาเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เชซุสของแมนซิตี้และโรเบโตฟิมิโนเก่งมากนะครับพวกแฮร์รี่เคนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เก่งเท่าแล้วโรนัลโดนี่คือยิ่งเกมรับกับเมสซี่นี่ไม่เอาเลยนะครับเพิ่งเพิ่งจะมาปรับตัวซึ่งในเกมที่เจอวูฟเขาวิ่งดีมากแต่ประเด็นคือเขาวิ่งไม่เป็น คือวิ่งบีบไม่เป็นเขาพยายามวิ่งใช้ speed ตัวเองแหละแต่มันก็คือวิ่งอ้อมไปอ้อมมาวิ่งอ้อมไปอ้อมมาหมุนไปหมุนมาซึ่ง ซึ่งก็พยายามยอดเยี่ยมอะแต่ว่ามันแค่ไม่ ต้องฝึกอีกเยอะในการเล่นเกมรับนะครับแต่ผมว่าเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในวัยสามสิบหกปีเนี่ยจากที่ตอนแรกมันมีจังหวะเตะวืดเตะแป๊กในวันที่เขาต้องไปบีบ คือที่เจอวุกแทบจะไม่มีเลยนะครับผมถือว่าคนอย่างเขาสามารถที่จะ pump up ฟิตเนสขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับทางแก้ก็คือวันนี้มาร์ตินคีโอนก็พูด ว่าแมนยูไนเต็ดต้องพยายาม กลับไปเล่นระบบที่มันคุ้นเคยไหมคือปีศาจแดงตอนนี้อึดอัดครับ คำคำตอบคือแมนยูนักเตะอึดอัดฮะในการที่รังนิกไม่ให้ชนะตัวต่อตัวและฟอร์ดเงี้ยไม่มีโอกาสได้เลี้ยงจี้กินตัวไปเลยไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำไม่ไม่ได้มีอิสระในการเล่น ผมเปรียบเทียบแบบนี้ว่าโอเลกุน่าโซชา เหมือนเป็นพ่อแม่ที่ spoil ลูก ลูกอยากอยากเล่นดินเล่นเลยลูกอยากกินน้ำอัดลมกินเลยเดี๋ยวรู้เองปวดท้องก็ให้มันกินอยากกินเผ็ดเชิญเลยแต่รังนิก เป็นพ่อแม่ที่แบบ strict เฮ้ยเวลานี้ต้องตื่นนอนเวลานี้ต้องอาบน้ำเวลานี้ต้องกินข้าวเวลานี้ต้องไปเรียนเขาไม่ให้เลี้ยงตัวต่อตัวเลยครับ ได้บอลจี้เล่นในระบบสิหนึ่งสอง หนึ่งสองไปเล่นด้วยกันเพราะเขามองว่าการเล่นเป็นทีมดีกว่าการเล่นเป็น เอาชนะด้วยความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งนักเตะอังกฤษมันอึด เล่นเป็นหุ่นยนต์คล้ายๆกับรูปของหลุยส์ฟานเก่านั่นคือปัญหาของปีศาจแดงในปัจจุบันนี้และก็รังนิกก็เลยไป ขอไมค์ฟีแลนมาช่วยคุยหน่อยซิว่าเอ้ยนายต้องทำนะและในหัวนักฟุตบอลมันคิดว่ารังนิกอ่ะ เป็นโค้ชชั่วคราวครับ เดี๋ยวพฤษภาคมมิถุนายนแกก็ไปเป็น sport director แล้วเองจะเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเดี๋ยวแมนยูก็ต้องหาโค้ชไปอีกแล้วสมมติไปเอาโปเชติโน่มามันก็กลับมาเล่นระบบหลังสี่อีกนั่นคือปัญหาของแคมป์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมได้อ่านข้อความหลายคนมากๆเลย ในคลิปที่ผ่านมาที่ทำหลังเกมนะครับก็มีหลายคนถามเรื่องบรูโน่ เฟร์นันเดสโอ้โหเป็นจุดที่แมนยูก็ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวนะครับบรูโน่เคยเป็นเข็มนาฬิกาให้กับโอเล่จ่ายซ้ายจ่ายขวาจ่ายหน้าจ่ายหลังเป็นศูนย์รวมตอนนี้พอเขามาเล่นระบบนี้ต้องไปเล่นทางซ้าย แล้วก็เป็นคนเปิดบอล ยาวให้โรนัลโดมีแค่นั้นเองนะครับบรูโน่ก็เลยโดนท้าทายจากระบบนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งถือว่าใช้งานเขาไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันผมอ่านทุกข้อความนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาของมาแจก นะครับไอ้ คิว แอนด์ เอ เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าทำไปจะช้าไปหรอคุณผู้ชมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมที่นอกเหนือจากวงการฟุตบอลก็ส่งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะเอาของมาแจกนะฮะก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe กันนิดนึงเราจะได้เห็นคลิปกันทุกๆครั้งนะครับเดี๋ยวจะเอา กติกามาบอกว่าทำยังไงถึงได้ของรางวัลนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ